สวัสดีครับจอนแฮนนานะครับลายตัวจากอนุบาลสองครับ
สวัสดีค่ะมามีหนู ชื่อพันธุ์ค่ะ หนูเป็นเด็กขี้อายค่ะ
มีใครเลี้ยงไก่ปะครับ เสียงเล็กนิดเดียวนะครับผม ฮัลโหลฮัลโหลอีกห้าคนอยู่ไหนครับรถติดเหรอครับผม
มีแต่ไก่มาได้มับ กลับมาได้ไหมครับ ทำไมเด็ก เด็กหญิงแฮนนาห้าวจังครับ
วายวายตลกจังเลยครับฮ่าฮ่าฮ่า
เรากลัวโดนแกล้ง
สวัสดีวันเด็กค่ะ เราก็เด็กอยู่นะ ยี่สิบห้า ขวบ
ดีเพื่อน เราโจ
ห้าวสิครับห้าวนอนนี่ยังไม่ได้นอนเลยห้าวทุกวันเลยนะครับ โหยี่ห้าเหรอครับวายวายยี่ห้า
อันนี้ทิยาเป็นอาจารย์หรือเปล่าคะเนี่ย
ใครเป็นจานครับรปภหน้าโรงเรียนครับชื่อทิยาครับพี่ทีมงานครับตามเพื่อนที่เหลือด้วยนะครับรอแล้วครับนานจังเลย
เราอยู่ พรีคินเดอร์การ์เด้น
อย่าบูลลี่
ขอย้ายห้องได้ไหมครับ เพื่อนพูดมาก
โหเธอเรียนอินเตอร์ว่ะอินเตอร์เด็กอินเตอร์ว่ะอ๋อโทษสิครับพี่ทิยาครับโทษโทษโทษที่จริงพี่ขายลูกชิ้นนะโรงเรียนนี่น่ะโหพี่ไม่บอกตั้งนาน ย้ายไม่ได้ฮะทั้งโรงเรียนมีแค่ห้องเดียวครับ
ใครจะอยู่ไหนก็ช่างแต่เราอยู่ในใจนะคะฟู
เด็กหญิงเบญญาภา หลับอยู่หรือเปล่าคะ
เด็กหญิงกรณิตหนีเรียนไปกินช็อกโกแลตดูไบหลังห้องครับ
ทำไมกรณิตไม่แบ่งที่พารันเลย ที่พารันก็หิวนะ
เด็กหญิงเบญญาภายังไม่ตื่นปะคะเพื่อน ฮัลโหล
ผมโทรไปให้แล้วครับ ตูด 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 ไม่สามารถติดต่อได้ครับ
งานนี้มีน็อกครับจานจานตามเพื่อนให้หน่อยเลยสองคนเนี่ยโหลีลาปลากระป๋องเวอร์
มีแต่ใจรับไหวไหมครับ กว่าจะมา นางสาวกรณิศมาสาย โดนหักจิตพิสัย
ว้าย โดนหักคะแนน ว้าย
แต่ผมว่าเบญญาภาลาครับ ลาป่วยอีกเดี๋ยวน่าจะลาออกครับครู
ครูต้องทำโทษเบญญาภานะคะ
อ้าวรับจ็อบเสริมเป็นไกด์ทัวร์เหรอครับ
อ๋อไม่เลือกงานไม่ยากจนค่ะฟู
โรงเรียนเรายุคใหม่ครับ มีครูเป็นหุ่นยนต์
วายวายไม่เหมือนเราอ่ะสนุกให้สุดแล้วหยุดที่ตังค์หมดนะครับ
ครูครับ ผมอยากรู้ชื่อครูอะครับ ครับ เพื่อนมาสายขนาดนี้ต้องโดนทำโทษนะครับ
ขอบทลงโทษหนักๆเลยนะคะฟู
โทษทีโทษทีเราเรียนว่ายน้ำมาเมื่อกี้คิวคิว
ครูครับ เพื่อนเล่นน้ำลาย
ไม่ได้น้ำลายบอกไปเรียนว่ายน้ำมาด็อกเตอร์ you know
แล้วนายเจอเบญญาภาที่สระว่ายน้ำไหม ตามกลับห้องด้วย
โอ้ไม่รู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 ้ไม่เจอใครทั้งนั้นไม่รู้เลย
ญาภาบอกกำลังมาครับครู
มาแล้ว